ไฮลักซ์ รีโว่แกร่งจริงหนึบจริง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับเราได้คู่รองชนะเลิศคู่แรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาเทียสคาซาลิโนจะพบกับยอดธงทองเพชรยินดีอะคาเดมี่อิตาลีกับไทยเป็นรองชนะเลิศคู่แรกต่อจากนี้ครับเรากำลังจะค้นหาคู่รองชนะเลิศคู่ที่ 2 และคู่ที่ 3 ของวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำนักมวยทางด้านมุมแดงครับ รองแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวททวีปอเมริกาใต้ Ladies and gentlemen, representing red corner, the fighter from Brazil, Flavio Lima. และคู่ชกของแกเบรียล ลิม่าครับเป็นนักชกจากประเทศไทยครับ รองแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยลูกศิษย์ของโคตรมวยสารคามครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์มนัสชัย หยกขาวแสนชัยยิม ใครจะเป็นผู้ชนะและเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศปรบมือดังๆชาวขอนแก่น
ท่านผู้ชมที่เคารพครับมาถึงคู่ที่ 3 แล้วนะครับ นักชกทางด้านมุมแดงนั้นจาก บราซิลนะครับคือเจ้าภาพโอลิมปิกซึ่งจบไปหมาดๆนี่เองครับกาเบรียล ลิมา ส่วนไทยนั้นจากบุรีรัมย์นะครับมนัสชัย หยกขาวแสนชัยยิมอายุใกล้เคียงนะครับ กาเบรียล ลิมานั้นปีนี้ 21 ในขณะที่มนัสชัยของเรา 20 แล้วใครจะผ่านรอบแรกตามไปเชียร์ครับ
นักมวยไทยคู่นี้นะครับก็อยู่ทางด้านมุมน้ำเงินนะครับก็คือมนัสชัยนะครับหยกขาวแสนชัยยิมฝ่ายแดงก็คือกาเบียนนะครับลีมาจากบราซิล
กรรมการผู้ชี้ขาดเปเรสสากุลรัตนะนะครับสองคู่ที่ผ่านมา มีหลากหลายอารมณ์ครับมีทั้งพลิกล็อกมีทั้งชนะน็อกคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับ
นี่คือต้นตำรับมวยไทย3ยกกับทีมงานเพชรยินดีคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์ลุ้นอยู่หน้าจอช่อง7สีครับ
มาดูครับคู่นี้อย่างที่เรียนไว้ครับฝ่ายแดง นักชกจากประเทศบราซิลครับเพิ่งจบกีฬาโอลิมปิกที่เมืองริโอมาหมาดๆครับวันนี้เรามาดูครับ นักชกจากอเมริกาใต้ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับลูกหลานจากจังหวัดบุรีรัมย์ เรียกว่าวันนี้ครับทางโตโยต้าและ CP ครับจัดหนักจัดเต็ม
มาลุ้นบนเวทีนะครับยกแรก ฝ่ายแดงกาเบียนนะครับจากบราซิล แอฟริกาใต้นะครับน้ำเงินมนัสชัยนักมวยไทยรองแชมป์อ้อมน้อยของเราด้วย
ลูกศิษย์ของโค้ชมวยมหาสารคามนะครับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทย รูปร่างดูจะเสียเปรียบนะครับแต่ว่ากระดูก น่าจะช่วยได้หรือเปล่าเปิดเกมเลยนะครับ
ลุ้น
สั้นกว่าต้องโอ้ยกระโดดเข่าลอยครับ
ให้ลุ้นให้ดู
ไม่
หนุมานทะยานชนครับอย่างนี้
ให้ลุ้นให้ดูเลยทีเดียว
โอ้โหบราซิลโชว์ครับช็อตนี้
โมโหโมโหมนัสชัยโมโห วันนี้นะครับโอ้ต้องขอบคุณดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์นะครับในนามของ CP แล้วก็ประธานเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ
ทำท่าจะเดือดแล้วนะครับ
คุณวิรัตและเสียเอาด้วยนะครับ
ทำท่าจะเดือดแล้วนะครับคู่นี้ของออกเลยนะครับยกแรกต้นตำรับมวยไทย3ยกครับ ยุคแรกพศแรกที่ลุมพินีวิกสังกะสีสร้างบัวขาวขึ้นมาครับ
มาดูนะครับว่า กระเบียนนะครับกระเบียนแล้วก็มนัสชัยน้ำเงินนักมวยไทยของเราไม่กลัวนักมวยไทยด้วยกระเบียน
ตอนนี้มาดูครับนักชกจากต่างชาตินี่ส่วนใหญ่นี่ช่วงหลังๆนี่อาวุธวงนอกนี่ต่อสู้ปะทะกับนักมวยไทยได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวครับ
สนาม3นี่เราเห็นต่างชาติเก่งขึ้นเยอะครับ
วันนี้ทาง โตโยต้านะครับเคมอเตอร์ทั้งหมด 21 สาขานะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็บริการหลังขายอีกนะครับก็รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง 8 ปีเลย
ด้านซ้ายของมนัสชัยนั้น
ของเคมอเตอร์นะครับ
เป็นภาษาอังกฤษเขียนว่าหยกขาวนะครับ หมดยกแรกครับ กลับมาชมผลงานเลยครับ กระโดดเข่าลอยครับกาเบรียล ลิมาจากบราซิลดูนะครับนี่ถ้าโดนนี่หงายท้องได้เลยนะครับ คืนครับด้วยการเตะนะครับเตะตัดล่างทำให้บราซิลนั้นเสียทรงนะครับหงายเข้าไป ผู้ใหญ่ส่วนหนึ่งนะครับบนเวทีท่านประธานก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณดร.ภานุพงศ์ทิพยเสวตนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ร้านอาหารริมคลองชนจังหวัดสระบุรีบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรถเขียวนวดข้าวไทยเสงยนต์การเกษตรและบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัด ยาดองเหล้าตรา9เหรียญน้ำมันยาตรามาวินและยาแก้ไออาปาเช่ยก2คู่3
มาลุ้นกันต่อนะครับฝ่ายแดงจากบราซิลนะครับน้ำเงินมนัสชัยจากไทยของเรามนัสชัยยังเป็นฝ่ายตั้งหลักตั้งรับอยู่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทั้ง ไก่ย่าง5ดาวนะครับนมสดเมจิแล้วก็ทั้งวันแมนคอฟฟี่นะครับแอร์เอกรรมการผู้จัดการนะครับวันนี้มาร่วมกันสนับสนุนด้วยนะครับ
ว่ากันต่อครับต้นตำรับมวยไทย3ยกวันนี้สนุกนะครับทุกคู่ มาแล้วไม่ห่างมาแล้วได้ลุ้นครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
ครับนอกจากจะมีมวยไทยมาราธอนแล้วครับทาง CP นะครับที่ร่วมกับโตโยต้าก็จัดมหกรรมสินค้าราคาพิเศษนะครับช่วยค่าครองชีพให้กับพี่น้องครับก็ที่ชาวจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงก็เรียนเชิญได้นะครับก็มีกิจกรรมไปเรื่อยๆครับตอนเย็นๆเราก็จะมีมหกรรมคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็ยังมีสินค้าราคาพิเศษเรียนเชิญนะครับของ CP
บนเวทีนะครับวันนี้คุณสายชนชัยพัสกุลนะครับ จากสมุนไพรจีนนะครับจิวเจิ้งกูเซินเจียวหนังด้วยนะครับมีวางทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะไม่ต้องห่วงเลยเอาบนเวที
เอาครับ สั้นกว่าเตี้ยกว่าต้องลงทุนครับมนัสชัย ครับชวนทะเลาะแล้วนะครับ ต้องแลกต้องชวนทะเลาะครับถึงจะมีคะแนนจากกรรมการเต้นไปเต้นมาเขี่ยมาเขี่ยไปนี่กรรมการไม่ออกคะแนนครับ
โอ้ขวาของมนัสชัย มาดูแล้วอันตรายมากนะครับ
ต่อยแล้วสนุกนะครับมนัสชัยอ้าวครับกระโดดสลับฟาดแข้งเข้าไปครับแม่มากึ่งแบบเซปักตะกร้ออีกแล้วครับมีลูกประหลาดประหลาดลูกแปลกๆให้ลุ้นให้ชมครับ
กระเบียนกระเบียน โอ้โหโดเตะสองดอกเลยทีเดียวเอาหนุมานทะยานชนไปแล้ว
มาถึงตรงนี้ครับตอนนี้นักชกจากบราซิลครับ พยายามอยู่นะครับพยายามจะหาช่องทำนักชกไทย
ทำท่าจะออกหมัดนะครับแต่ยังไม่ได้ออกครับ
ดูแล้วคู่นี้จัดดีคู่นี้จับสลากมาเจอกันดีใกล้เคียงนะครับไม่ห่างไม่หนีในเรื่องชื่อชั้นไม่ต้องห่วงเลยไม่หนีกันนะครับ
เอาครับมนัสชัยนั้นได้ลูกจุกจิกกวนใจนะครับ หลอกวางแข้งเล่นอาวุธยาวๆไว้ก่อนครับ
เป็นยกที่บราซิลนั้นเข้าไม่ถึงนะครับเข้าไปแล้วโดนขวา
มาสีหน้าแววตาเนี่ยเอาเรื่อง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 มาซ้ายสลับมาด้วยมนัสชัยเอ้าโอ้โห ลีลานี่ต้องยอมรับนะครับอยู่ที่บ้านนี่กระโดดเตะสองขาอย่างเดียวเลยทีเดียวกระเบียน
พักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวมาลุ้นยกสุดท้าย
กลับเข้าสนามนะครับ ผลงานในยกที่แล้วครับ เงื้อจะต่อยนะครับกาเบรียล ลิม่าจากบราซิลแต่ว่า โดนชิงจังหวะเตะซะก่อนนะครับมนัสชัยหยกขาวแสนชัยยิมใช้ อาวุธยาวคือแข้งขวาเลยครับนี่แหละครับเตะใต้ปีกเต็มหลังเท้า โดนเต็มแข้งเลยครับเสร็จแล้วชักเท้ากลับ ป้องกันการจับ โดดสองขาครับ จะเตะ โดนขวาอีกครับ เรียกว่ายกที่ผ่านมาเป็นยกสองนั้นขวายาวขวายาวมนัสชัยทำให้กาเบรียล ลิม่าจากบราซิลนั้นเข้าไม่ถึงนะครับ นี่คือผู้ชมส่วนหนึ่งภายใน เวทีมวยชั่วคราวติดแอร์นะครับอยู่ที่นี่สำนักงานขอบคุณสำนักงานจราจรและขนส่งกรุงเทพ บริษัทลีน่าประเทศไทยจำกัดสีลีน่าสีขิงคอปราคลิซิลสีโปลีน่าคุณทรงวิทย์คุณขจรศักดิ์ศักดาพงษานุรักษ์บริษัทแสงไทยบริขึ้นจำกัดโทนาฟเจนเทรกและเครื่องดื่มตราช้างขอบคุณตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่
มาสู้กันต่อยกสุดท้ายนะครับฝ่ายแดงก็คือกระเบี้ยน้ำเงินมานะชัยของเราวันนี้ต้องขอบคุณนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์แล้วก็ประธานเพชรดีของเรานะครับตอนนี้ก็ป่วยขอให้หายเร็วๆนะครับคุณวิรัตและเสียนาวด้วยนะครับ
ยกสุดท้ายครับ ไม่ประมาทนะครับทางด้านของมนัสชัย ดักจังหวะวางแข้งขวางามๆครับคุณสุทธิพงศ์ครับ
เสียงดังฟังชัดจริงๆนะครับขวาของมนัสชัยนี่มันเตะหลังเท้าเข้าชายโครงแถวแถวขอบกางเกงใต้ปีกด้านซ้ายของกาเบรียลนั้นแดงไปหมดแล้ว แดงถึงไหมครับ
ก็ ตอนนี้ครับอาวุธถนัดของนักชกจากบราซิลครับหมัดครับหมัดเพราะฉะนั้นยังเวลายังมีครับมนัสชัยนี่ประมาทนี่มีสิทธิ์น้ำตาตกแต่ว่าตอนนี้ ดูแล้วได้เปรียบครับมนัสชัยวันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทโตโยต้าอมตะจำกัดบริษัทโตโยต้าแก่นนครจำกัดรวมถึงบริษัทโตโยต้าขอนแก่นผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดและคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์
ซื้อที่นั่นแล้วก็สบายใจนะครับเคมอเตอร์นี่ก็รับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง8 ปีเลยคุณวิเชียรนะครับสมภพรุ่งโรจน์
แข้งขวานี่หยุดเกมของกาเบรียลได้หรือเปล่าครับ ยังซ่ายังไม่หยุดนะครับทางด้านของกาเบรียลเดินชนอย่างเดียวไม่มีสลับเท้าเตะ
ไม่แล้วนะครับ ชายโครงด้านซ้ายของ กาเบรียลริมานั้นไหม้แล้วครับโดนจนไหม้ครับ
ดูแล้วคู่นี้นี่ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่ห่างเพราะมนัสชัยนี่ก็เหมือนกับยังไม่ถึงขั้นที่เพชรมรกตอะไรพวกนั้นน่ะมาเจอกับทางกระเบียนนะครับกระเบียนก็สู้เหนียวรายนี้นะครับรองแชมป์จากแอฟริกาใต้ด้วย
ฝากรอยเท้าไว้เลยครับ มนัสชัย เต็มชายโครงครับ กล้องจับไปให้เห็นเมื่อสักครู่
ครับจะทิ้งบอมด้วยหมัดแล้วนะครับมีขวางัดโดนกระโดงคางของมนัสชัย
มาทำท่าจะโดดเตะสองเท้าเหมือนเดิมคุณสายชนนี่สะดุ้งเลยนะจากจิวเจิ้งปูเซอร์นี่สะดุ้งเลยสะดุ้งมาทางนี้เลย
ขวายัดแต่ละดอกแม่ เต็มเต็มแข้งจริงๆครับ นักสู้จากบุรีรัมย์ครับลูกศิษย์ของแสนชัย
โอ้โห
โคตรมวยมหาสารคามนะครับ
มาดูลีลาการชกของมนัสชัยนะครับ ก็เริ่มจะถอดแบบถอดแบบถอดแบบขึ้นไปเรื่อย หมดยกสุดท้ายครับ
นี่เป็นคู่ที่3นะครับ ของมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโว ไทยเจอกับบราซิล ชมผลงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ที่1 ถึง 3 รวมกัน นี่แหละครับยกแรกนะครับเขากระโดดเข่าลอย สวยงามมากนะครับโดนก็ หงายท้องได้เลยครับ นี่แรกเตะครับสุดท้ายน้ำหนักของกาเบรียล ลิม่าไปอยู่ด้านหลังมากเกินไปทำให้เสียหลัก แล้วหลังจากนั้นขวายาวของมนัสชัยก็ทำงานครับตั้งแต่ยก2นะครับเตะหลังเท้า เข้าแถวๆชายโครงด้านซ้ายนี่แหละครับ นี่ยังไม่ไหม้นะครับ ยก2ก็ยก3เห็นชัดเจนครับว่าฝากรอยเท้าไว้ที่ชายโครง ไหม้เลยแล้วครับ เป็นคนแรกครับที่โดนเตะจนไหม้วันนี้ ชายโครง เริ่มเห็นแล้วนะครับ เป็นรอย5 นิ้ว เตะหนักจริงๆครับ เจอใคร ก็คือผู้ชนะคู่ต่อจากนี้ สำหรับคนชนะวันนี้ นี่ครับ ขึ้นเป็นรอยเลยแล้วครับ และผู้ที่เข้ารอบ ได้แก่ มนัสชัย หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมจากบุรีรัมย์เจอใครเดี๋ยวตามเชียร์ครับ คู่หลังผู้ชนะเจอกับมนัสชัย พักครู่เดียว